โอ้ นั่นดีนะ ก็ได้ทำงานกันไปมีความรู้และสามารถ ลูกหลายคนเนี่ย
ครับแล้วก็คนพี่อะลูกสาวคนพี่นี่ตอนนี้เป็น แอร์โฮสเตส
แอร์โฮสเตส
พระเจ้าค่ะ
โอ้อยู่สายการบินไหนอะ
สถานีรถไฟศาลายา ขายโอเลี้ยงเหรือไอ้เหี้ย มีเหรอ ฮะ แอร์โฮสเตสรถไฟมีเหรอ คนเราพูดโม้ว่าเนี่ยกูไม่ชอบจริงๆให้ตายไปดิป้าป่า สู้ลูกกูได้อะลูกกูทำงานสายการบินของแท้นะเพื่อน ทำไรวะเพื่อขายตั๊กแตนทอดอะ บินทันก็บินบินไม่ทันมันทอด ทอดจะเลย นั่น คนเราอาชีพทุกอาชีพอย่าดูถูกทำได้ทั้งนั้นขยันแล้วทำให้จริงมันมีอนาคตรวยได้ทุกคน เห็นไหมแม่ค้าลูกชิ้นวัดไร่ขิงอ่ะ สุดยอด แม่ค้าลูกชิ้นวัดไร่ขิงพี่น้องมานะทำบุญมาไหว้พ่อหลวงไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงซื้อทานได้เลยลูกชิ้น ไม่ต้องกลัวจะเป็นมะเร็งเพราะน้ำมันเขาเปลี่ยนทุกปี ฮะ ทุกปีทุกปีเลย
นายจงอ่างนิทานแล้ว
ทานแล้วครับ ผมซื้อมากินสองไม้กินได้สองลูก
อ๋อเหรอ
ครับ
แล้วเก็บไปไหนอ่ะเห็นไม่ทิ้งเห็นกินไม่ได้
ทิ้งไม่ได้ผมจะพาไปทำเอาไว้ยิงหนังสติ๊กครับ รับรองจะนกเอี้ยงเนี่ยหล่นแน่ แข็งเคี้ยวไม่ออกเลย ไม่รู้อุ่นไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่มึง จะพูดแบบนี้แหละเขาเกลียดทีหลังไม่ได้มา ไม่รู้หนุกไปหน้า อย่าไปเครียดเราคนใต้มาที่นี่พี่น้องต้อนรับขอบคุณนะครับทุกกำลังใจ นี่ของกินสุดยอดทั้งนั้นในวัดเนี้ย ดูเฉพาะขนมจีน ขนมจีนขนมจีนนครปฐม10 เส้น25 บาท เอ้ย พอใส่น้ำแกงพอใส่น้ำยาแล้ว <laughs> เหมือนไส้เดือนว่ายน้ำ
ทำไมอ่ะ
ลำบากครับ กินขนมจีนที่นี่แล้วไปสมัครงานไม่ได้เลย
ทำไม
เส้นน้อยอ่ะ
เส้นน้อย
เส้นน้อยไม่ได้ครับก็ไม่รับ ลำบาก
เพราะนั้นลูกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เรา สมควรจะปลูกฝังไว้ตั้งแต่เล็กๆนายจงอ่างแล้วก็นายทหารพูนทั้งสองคนที่เดินทางไปเพื่อจะสืบหาราชบุตรเขยให้เราสักคนขอแต่เพียงเป็นคนดีมีความสามารถขอให้เป็นคนร่ำรวยด้วยนะ ไอ้ร่ำรวยที่ว่านี่คือร่ำรวยความดีร่ำรวยน้ำใจ คนที่ร่ำรวยในสังคมมีมากถ้าเรารู้จักแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สังคมนี้จะน่าอยู่ขอเอาที่คนร่ำรวยน้ำใจนะมาเป็นราชบุตรเขยแห่งเรา
ให้เกล้ากระหม่อมเดินทาง
ถูกต้อง นะทีนี้สิ่งสำคัญลูกของนายจงอางนี่ได้ทำงานบ้างแล้วหรือยัง
ก็มีงานทำแล้วพระเจ้าค่ะ ไอ้คนพี่อะลูกชายทำงานไขว่คว้า
โอ้อยู่แผนกไหนอะ
ช็อตปลาครับ
ดูมจะพูดทรงเดชพระเชษฐา พูดกับองค์ราชาเจ้าเมืองมึงพูด ให้มันดีหน่อยสิ ลูกทำงานไขว่คว้าช็อตปลา และทำงานก่อนไอ้ไขว่คว้านี่มันได้สอบไหมล่ะ
ไม่แน่บางทีก็ได้ครึ่งกระสอบ มันไม่แน่นอน ส่วนมากมาช็อตอยู่แถวริมคลองชายคลองเนี่ย
เหรอ
นั่นแหละลูกชายคนเราความภาคภูมิใจไม่ต้องคิดอะไรมากมาย โดยเฉพาะลูกผมเนี่ย หม่อมพ่อลองคิดดูถึงแม้จะไม่ได้เป็นนายอำเภอไม่ได้เป็นผู้ว่าแต่ลูกก็ถือว่าไม่เคยขอเงินไม่เคยขอตังค์พ่อแม่ใช้
นี่ก็ภูมิใจ
พระเจ้าค่ะ ลูกคนอื่นแต่งงานแล้วได้ผัวได้เมียยังขอตังค์พ่อแม่ใช้ลูกผมไม่เคยขอครับตั้งไว้เท่าไหร่หยิบหมดเลย ไม่ขอ เนี่ยเป็นความภูมิใจ
นี่ โอ้แล้วลูกไม่ได้มาด้วยวันนี้
ไม่ได้มาครับพอดีเฝ้าเรือน
โอ้อยู่เรือนก็ดีแล้วฉันไปเยี่ยมที่เรือนมันก่อนเห็นไม่เจอ
ผมไม่ใช่อยู่เรือนผม
เรือนใครอ่ะ
เรือนจำครับ
โอ้ ไปนานแล้วเหรอ
ไปหลายวันแล้วครับอยู่สบายไม่เคยคิดกลับบ้าน
ไปกันหลายคนเหรอ
ไปหลายคนครับเด็กข้างบ้านพวกนั้นอยู่ไม่ได้เขาไล่ออกหมดแล้ว ลูกผมปฏิบัติตัวดีเจ้าหน้าที่รักเขาให้อนุญาตให้อยู่ตลอดชีวิต
ภูมิใจนักแล้วเหรออยู่จนคุกรัก
ผมไม่เกี่ยวคนเราความภูมิใจมีได้ทั้งนั้น
ลูกเป็นนายอำเภอเป็นผู้ว่าพอได้มาโม้เพื่อนแต่ลูกติดคุกนี่มึงมาโม้ก็ทำไมอ่ะ
อ้าวก็ความภูมิใจอ่ะ ลูกเราไม่ได้เป็นข้าราชการนะลูกเราติดคุกก็ภูมิใจลูกเรา
นี่
แล้วไปคิดอะไรมากมายไม่ต้องมาโม้คนบ้านเราชอบไปโม้กันคนบ้านเรา ลูกเขาอยู่บางรักอยู่บางซื่ออยู่บางเขนลูกกูอยู่บางขวางเว้ย ไม่เกี่ยวเมืองหลวงเหมือนกัน ภูมิใจอ่ะจะมีอะไรไหมอ่ะ
มันพูดบ้าอยู่แบบเนี้ยกูไม่ค่อยจะพูดด้วย ลูกติดคุก
ติดคุกก็ไม่เป็นปัญหา
นี่ เพราะนั้นก็ขอให้สร้างแต่คุณงามความดีนะอย่าไปคิดเบียดเบียนเขาไอ้ลูกติดคุกนี่มันไม่ใช่เรื่องดีจะมาพูดอยู่
อ้าวใครว่าไม่ดีอ่ะ
คนติดคุกอะชั่วทั้งนั้นแหละ
มึงพอพอพอเดี๋ยวกูควันคอขาด อย่าพูดแบบนั้นนะกูขออนุญาต คนติดคุกไม่ได้ติดเพราะชั่วทั้งหมดนะเพื่อนคนติดคุกติดเพราะไม่มีตังค์ก็เยอะนะรู้ไหม ฮะ ประตูคุกเนี่ยเลื่อยก็ไม่ออกเอาคีมมาตัดก็ไม่ออก ใบพันเนี่ยขูดแป๊บเดียวประตูเปิด เพราะนั้นคนติดคุกส่วนใหญ่ติดเพราะไม่มีเงิน มันก็แย่ไหม ทีนี้ลูกกูสอนให้เป็นอันธพาลมาตั้งแต่เล็กๆไปไหนเห็นไหมกูพาพระตลอดมีดพระเนี่ย นี่เข้ากรุงเทพไม่กล้าถือเลยกลัวทหาร ก็จับแต่ปืนไว้ทหารน่ะคนถือมีดพร้าก็ไม่จับ
ไอ้มีดพร้าก็ไม่
นี่ถ้ากูสู้กูต่อยแล้วนี่ นี่เจ้าเมืองก็ไม่สงสาร กูถือว่าควายมีความสามารถ อย่าลืมว่าควายรักษาพื้นแผ่นดิน
รักษาพื้นแผ่นดิน
ทีนี้ควายเราขี่ได้ ขี่ได้แล้วยังแกงได้ด้วย ฮ่าฮ่ามีงานขึ้นบ้านใหม่มีงานแถวภาคเหนืออีสานก็แกงควายมีงานแต่งงานใครก็แกงควายจูเนอร์เลี้ยงแขกกูถามหน่อยเลย แกงได้เหรอควายจูเนอร์
แกงได้แต่แม่มึงกินเหรอ แกงอะแกงได้แม่มึงกินเปล่าอะ
ดูหน้าแม่ผม เกลียดจริงๆกูพูดตามความเป็นจริงตามเหตุผล
ก็เหตุผลของกูก็แกงได้
แกงได้จริงแต่ไม่มีใครกิน ควายเรานี่แกงแล้วมีคนกินแต่รถมึงอะแกงแล้วไม่มีคนกินควายเรากินได้แต่รถมึงแกงแล้วกินไม่ได้
กินได้
ใครกินล่ะรถอะ
สนิม ไม่ต้องแกงลองตั้งตากขนไปดูสัก3 เดือนนี่ ว่าไงยอมแพ้
กูไม่ยอมแพ้เด็ดขาด กูถือว่าควายสามารถรักษาชาติประเทศนี้เอาไว้ได้ สมัยยุคบางระจัน สมัยยุคบางระจันนายทองเหม็นเป็นวีรบุรุษแห่งค่ายบางระจันเขาขี่ควายไปยิงพม่า ขี่ควายไปยิงพม่า
ให้ดังกว่านี้ไงพม่ามาลายโรงไม่ต้องแสดงอ่ะ กูบอกว่าได้ตายมึงหาว่าสามพรานนี่ไม่มีพม่าเหรอ เดี๋ยวก็ตายห่าหรอก รู้ไหมมาเลี้ยงหมูอยู่เยอะ
ไก่อะ
พม่าเนี่ย มึงดูอะ ขายของในวัดก็ยังมีเลยพม่า กูไปซื้อกว่าน้องเป๊ปซี่ขวด พม่าว่า
พี่ขาพี่อาขวดหยาขวดเล็กคะ
อะไรอะนายจงอ่าง
ถามว่าขวดใหญ่ขวดเล็กพม่า แล้วกูถามนี่ทำไมต้องไปรบราฆ่าควันไปเกลียดพม่าเรื่องอะไร อย่าลืมว่าต่อไปเข้าสู่อาเซียน10 ประเทศเปรียบเสมือนรวงข้าว10 รวง เรามารวมกอรวมใจกัน ให้กับทวีปอื่นเขาได้เห็นว่าคนทวีปเอเชียเรามีความ พร้อมปลองดองพร้อมจะเดินหน้าเข้าสู่อาเซียนไปด้วยกันและจะไปทะเลาะกันทำไม ถามดูพม่าก็คนเขาก็มีชีวิตจิตใจ
แต่มึงไม่คิดเหรอพม่าเคยทำลายคนไทย
ทำลายเมื่อไหร่
สมัยกรุงศรีอยุธยา สมัยกรุงศรีอยุธยา พม่ามาตีกรุงศรีจนแตก กูถามดูที่กรุงศรีอยุธยาแตก กรุงศรีอยุธยาได้แพ้พ่ายเพราะอะไร
เพราะพม่าปอกเก้า
กูไม่เถียงแล้วเราคาเร็วทีแล้ว กูยอมแพ้ควายกูสู้รถยนต์มึงไม่ได้ แต่ลูกกูไม่เคยหนีตามผัว
เอาอีกแล้วไปเรื่องควายจะไปเอาเรื่องโน้นอีกแล้ว
ลูกกูแต่งงานทั้งหมด ลูกของผมบอกให้พี่น้องชาวไร่ขิงได้รู้ว่าลูกสาวผม4 คนแต่งงานทุกคน แล้วคนหนึ่งแต่งไม่ทำอย่างนี้สิบน
ลูกผมตามผัวทั้งนั้นไม่เคยแต่งงาน ไม่เคยแต่งงานจริงๆยอมรับหนีตามผัวทุกทั้งนั้นเลยแต่มันตามครั้งเดียวต่อวันน่ะ
อ้าว ไม่อย่าได้ยอมแพ้กันแหละ ที่นี่อยู่ด้วยกันต้องรักกันอย่าทะเลาะเบาะแวงได้ข่าวว่านายจงอางนี่ชอบทะเลาะกับเมียหรือภรรยา
อ๋อผมไม่ชอบเมียดีเป็นสีผัวเมียชั่วผัวพลอยเป็นผี อยู่ด้วยกันจะเลาะเมียเรากลางคืนกลางค่ำไม่นอนเฝ้าแต่ละครทีวี ได้ดูได้ทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไรละครทีวีดูได้ทุกช่องทุกเรื่อง
ลูกเมีย
เมียนอนกลางคืน นอนดูหนังพอกลางดึกละเมอ มึงคิดดูดิฉวยไข่กูแล้วเฉงหลบหลัง เชนพนันเชิง กูท้องกระหม่อมกูมาหามไปนอนโรงพยาบาล พอตอนเย็นกูไปเยี่ยมกูว่าเป็นไงมั่งอะน้องวัลลภา เมียว่าไม่ต้องมายุ่งกับลั่นทม
อ๋อ
ทมทนไม่ไหวกับการกระทำของพี่ทมทนไม่ได้ทมจะย้ายไปอยู่ในกระบอกไม้ไผ่
กับยอพระกลิ่น
500
บ้ากันได้หมดย้ายได้เหลือใคร
อ๋อบ้านเราชอบโทรทัศน์
นี่
นั่นลูกกูกลางคืนก็เหมือนชอบโทรทัศน์ เมื่อคืนนอนนอนเกือบตาย
ทำไม
ลูกมาควักลูกตา กูนอนนอนเอามานี่พ่อเนตรนาคราชวะ กูถีบไปติดหน้าบ้านน่ะ
ลูก
ลำบากนั่นยังมีคนไอ้คนพี่อยู่ป.3 กลับจากโรงเรียนได้หมวกกันน็อกอันหนึ่ง คลัวหัวเสร็จแล้ววิ่งขึ้นต้นไม้ขึ้นไปถึงพอไม่มีคนกระโดดตุ้มลงมา
ทำไม
แปลงร่างไอ้ลูกผู้ชายพันดี ตกลงมาขาหัก
แล้วพันดีไหม
ไม่รู้เห็นพันผ้าก๊อตอยู่ นอนนิ่งกว่าลูกกูตายได้แล้วร้องจนเกือบหมดน้ำตาพอยกขึ้นอุ้มมันว่าฮีโร่ฮีโร่กูทืบไส้แตก
ลูก
เดือดร้อน ทีนี้ปัญหาบ้านเมืองก็เดือดร้อนตอนนี้ต้องช่วยกันดูแล นะพี่น้องชาวใต้ราคายางก็ตกต่ำ
ก็ต้องช่วยกันก่อนประหยัดกันก่อนในยุคสมัยนี้นะมีอะไรก็ พยายาม ช่วยเหลือกันเป็นไงมั่งรัฐบาลทหารการทำงานเนี่ยนายคิดว่า
ผมคิดว่าดีครับ รัฐบาลนี้ทำงานผมชอบ
นั่น
ร้อยทำงานมาตรฐานเลยที่บ้าน คิดดูอ่ะตอนนี้ยางโล40 บาท
โลเท่าไหร่ราคายาง
40 บาท
อุ้ยต้มกระท่อมโลพันควันหมดแล้ว พอได้ขาย
กระท่อมที่ไหน
ที่บ้านของเจ้ากระหม่อม ปลูกไว้8 ต้น
ปลูก8 ต้น
ครับทหารเข้าไปโค่นหมดเลย
ปลูกไว้ทำไม
ปลูกไว้กิน
กินอะไรตั้ง8 ต้น
กินไม่หมดก็ขายบ้างเดียว30 ใบร้อยนะเพื่อน
30 ใบนี่100 บาท
แต่ตอนนี้กระท่อมขาดแคลน
เห็นยังขายอยู่ไม่ใช่เหรอ
ขายแต่กูยัดไส้พลู นี่ข้างบนนั้นกระท่อม5 ใบ ข้างล่างกระท่อม5 ใบตรงกลางพลู20วันนั้นหาใบพลูไม่ทัน ได้ใบชะ